ใครไปขวาก็ไปนะ
ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยกูเข้าช้ากว่าเพื่อนช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยมันอยู่ไหนบ้างเมื่อกี้
ขวามือ
เข้าในบ้านน่าจะมีปืน
อ่าอันไหนซ้ายอันไหนขวาวะ <laughs> อ่าพยายามเกาะกลุ่มกันก่อนอุ้ยอุ้ยอยากกระตุกขอร้องขอร้องน้องอยากกระตุก เฮ้ยเจอคนแล้วเหรอเจอคนแล้วเหรอ
ซากซาก
อยู่ไหนละ
ฝั่งตรงข้ามเลย ดูสไนด์
ตอนไหน ไอ้เหี้ยทำไมมันดวงดีจังวะ ตอนไหนนะตัวนั้นอะ
ตรงไหนสไนด์อยู่ไหน
ตัวนี้ตัวสไนอยู่ที่รถเลย
ไปชาร์จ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 
ชาร์จชาร์จมาเล็งผมอยู่มาเล็งผมอยู่มาเล็งผมอยู่
เออมีสี่ตัวนะ
แตกไปหนึ่งแล้วเนี่ย
วิ่ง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 เข้าหลังนี้สองตัววิ่งเข้าหลังที่ผมมาสองตัว
ล็อกขวาให้หน่อยเอ้ยล็อกซ้ายให้หน่อย ล็อกซ้ายหน่อยนะ
อ่าทางซ้ายทางซ้ายกันไว้อยู่ทางซ้ายกันดูให้อยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่
เอาไปเยี่ยมมา
ดูซ้ายให้อยู่ หนีเปล่ามันจะหนีหรือเปล่าวะ
รอ รอ ดีอ่ะค่อย เอาไงจะกระดึ๊บไปใช่ไหม
จะดันเลยเหรอน้องน้องจะดันเลยเหรอ
กูเล่น เอาดิเอาดิดิ
โอ้ย มันอยู่อีกมุมนึงอีกมุม
เฮ้ยเจ็บหนักเลย ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยถ้างัดพร้อมกันน่าจะตายเมื่อกี้
เจ็บหนักเจ็บหนัก เหลือตัว
ไม่เห็นว่าอยู่นั้นไง
ตัวเดียว mark mark ให้
อยู่ไหน
โอ้โหเมื่อกี้โคตรเจ็บเลย
หน่อย mark ให้หน่อย
อยู่ไหนอยู่ไหน
mark ให้เขาหน่อยตัวเดียว
อ่าอยู่อยู่ด้านหลังตัวนั้นแหละเออไอ้เหี้ย
เออแตกอีกตัวอยู่ไหน
ดึงดึงได้นะดึงดึงได้
ดึงตัวหลังกัน โอ้โหใครใครตายวะเนี่ยชุดนี้
ผมผมไอ้เหี้ยกูไม่
โอ้โห
อืม
กูบอกเลยว่าถ้ามันยิงพลาดมันตายแน่นอนไอ้เหี้ยเข้าหัวยังเจ็บอ่ะเดี๋ยวกูส่งคลิปให้ดูไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไม่อยากดูไม่อยากดูคนกลางไม่อยากดู
โอ้ไอ้สัตว์เอ้ยเอายามากูถ่ายแล้วแล้วกัน
เอาวิดีมาเล่นหน่อยดิ
ไอ้มียา
มีวิดีเอาวิดีมาเล่นหน่อย
ตอนหลังไง
เออ
มียาปะมียาปะมันมียาปะ
เจ็บเลย
ไม่มี
เฮ้ยรีบฟาร์มเดี๋ยวรถไปนี่เรามีรถขับรถไปตามมาหน่อยดิเอาไว้เข้าวงเหมือนเดิม
เออขับรถมาขับรถมาเดี๋ยวขอหายาก่อนไอ้เหี้ยกูไม่มีอะไรเลย
หา หาหายา เมื่อกี้เอ็มพีเจ็ดรูดอะครับ
กินไปมุ้ย
ขึ้นได้ไหมไม่มีผีโอ้เอานี่แม็กดีสามให้เอา
มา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  ขอขอขอ
มันอ้อมไปไหนละ มันไปไหนแล้ว
ใครทิ้งระเบิดวะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้เนินเนินตรงนี้เนินตรงนี้
โอเครอมันเข้ามา
มันกำลังเข้ามา
แอบแอบ
สองตัวล่าสุด สาม
โอเคเอฟดีเหลือห้านัดเอากลยิงเนี่ยเนาะ
งัดได้ปะ งัดได้ปะเอาคนก็ได้เอาคนก็ได้เราดักด้านในอ่ะ
ได้ รอรอ
มันเอาขวาไอ้เหี้ย เราต้องวิ่งเราต้องวิ่ง
วิ่งยิงตัวแรกได้อยู่ เดี๋ยวมันจะเข้าต้นไม้ใหญ่อะระวังรอรอรอ
เอาป่ะ เอาป่ะ
ล้อมรอบ ก่อนถึงต้นไม้ใหญ่
ไม่เห็นอ่ะ
ไปถูกสไนยิงได้ไหม
ได้พี่
เจ็บเอาเอาข้างบนดีกว่า
เอาไป
สวย
ตัวเดียว มุมนี้มุมนี้ชาร์จเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องวิ่งใต้เนินต้องวิ่งใต้เนินขึ้นไป มาดักต้นไม้ใหญ่ให้ละ เล่นได้เล่นได้เล่นได้ มีจุดป้าเดี๋ยวได้เซตระเบิดให้
ไม่อยู่ตรงไหนบ้างเจมส์ได้ขึ้นไป
เนินนี้เนินนี้
อยู่ที่ศพมัน
เต็มพี่เต็มเต็ม เต็ม เต็มเต็มพี่หัวเจ็บ เจ็บพี่
เออเก็บยามาเก็บยามา
เดี๋ยวหมดยังหมดยัง
มีตัวป่ะ
ยาแล้วเข้าวงเลยมีรถปะเนี่ยเอารถไปไหนอะ
รับอยู่ฝั่งนู้นพี่
รถไปไหนล่ะ
ออกพี่ออกออกออก
เอา โอ้ไม่มีคนขับรถตายแล้วเดี๋ยวมาให้เอายามาให้หน่อยนะ
ออก
โอเคโอเค
บอกให้เตรียมรถมาหน่อยมึงจะวิ่งกันเหรอวะไกลขนาดนี้
ไปข้างหน้านี้ช่วยเพื่อน
เอาขึ้นมาสองคนท้ายขึ้นมา มาเร็ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ไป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  let's go let's go reset วงก่อนก็ได้ไม่ต้อง
เดี๋ยว
ทำไมพี่
รีบ
ดันดิดันดิดันดิ
อยู่ในบ้านวะ
ตีผีหน่อย
ขึ้นมาพี่
โอเคขึ้นเลย
ดันมาขึ้นมา วิ่งเข้าวงได้เลยใช่ไหม ไอ้ข้างหลังข้างหลังมานี่มาขึ้นรถวิ่งลงมาวิ่งมาต้นไม้ ขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถเข้าวงก่อน
ทันเปล่า
โอเค
ทันอยู่
สวยไอสัตว์เกือบตาย
เฮ้ยซ้ายมีซ้ายมีไปตรงกลางเลยขี่ตรงกลางเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
ปั๊มยาทูไม่มีว่ะ
เอ้า
เข้าเข้าวงไปก่อนเข้าวงไปก่อน
มีใครมียาบ้างเอา
ใครยาเยอะเปล่า
ผมมีให้พี่พี่เข้าวงไปก่อนเข้าวงก่อน
เข้าวงก่อน เดี๋ยวเข้าวงไปก่อนอย่าเพิ่งไปชน
ไอ้เหี้ยยาก็หมดละเข้าวงไปก่อนหาหาจุดหาจุดเล่นก่อน
อ่ะเห็นอยู่
ซ้ายมือมี
เออเห็นแล้ว เข้าเนินเนี่ยได้เปรียบขึ้นเนินเนี่ยได้เปรียบอยู่
เนินนี้ไหม
อ่ะ เฮ้ยยามาแบ่งหน่อยดิ
เอาพี่ยายา
ใครมียาเยอะปะผมยาเบนเบนเดดมีอันเดียว
ขอเป็นเน็ต
เบนเดดมีแค่อันเดียว
มีผ้าเป็นแผลปะ
เก็บเลยพี่
โอเคได้แล้วได้แล้ว
เอาเอาอันนี้
เฮ้ยหลัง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 สองตัวหลังสองตัว ที่ mark ที่ mark
เฮ้ยดักต้นไม้ก่อนวิ่งทันขับรถไปขับรถไปขับรถไป
ขับรถกันขับรถไปขับรถไป เฮ้ยมันมันงัดกับเนินนี้นี่หว่า
ไปปะ
เออมันงัดดักเนินนี้สองตัวดักเนินนี้สองตัวเดี๋ยวไป
ไปปะ
ได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวทูถอยไปกับรถ
ขึ้นมาพี่
เฮ้ยหลังหลังอ๋อ หลังอยู่นี่หลังอยู่นี่สอง
ตื่นนะ
ไปเดี๋ยวเจมส์ดักตัวนี้เอง
ตัวว่ะเฮ้ยจุดจุดเราโคตรได้เปรียบเลยเว้ยถ้าไม่ถ้าไม่นี้อ่ะ
เออ ดักไว้สองตัวนั้นดักไว้
เออเออ
สองตัวนั้นดักไว้
เจมส์ดักมุมนี้เอง
สองตัวนั้นดักไว้นะฝั่งนี้ทูดักได้
โอเคดัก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 ฝั่งนู้นไว้ให้ดักฝั่งนู้นไว้ให้ เราค้างวงหมดเลยเว้ย
เจ็บพี่
มียาอีกปะไอ้น้องคนนี้
ไม่มีแล้วพี่ แล้วก็บอก
พอไม่ต้องวัดไม่ต้องวัดรอดักรอรูดรอรูด พี่จะเอาทนายยิงช่วย
ใช่ผมยาหมดแล้วเนี่ย
โคตรเจ็บเลยเหี้ยโดนทุกเม็ด
ไปขวายิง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 
เจ็บพี่เจ็บเจ็บ
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
เจ็บพี่
เอ๊ะ
พี่พี่รอสไนยิง
มามาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดันมาแล้ว
เซน report โอ้โห จบ ผม self report
ไม่ตายวะ
พี่สิ
ต้นนี้ต้นนี้เอาเอาเอาสักฝั่งก็ได้เอาเอาทีละฝั่งก่อนก็ได้
วิ่งวิ่งกลับเนินไอ้น้องขับรถกลับเนิน
ผม self report หลุด
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือตัวนี้ตัวเดียว
จบแล้ว
ขวาขวาขวา
ฝั่งฝั่งฝั่งขวามันหนีวะฝั่งขวามันหนี
น้องหลุดเหรอ
ได้ได้ผมหลุด self report หลุด
โอ้ถอยถอยมาก่อนงั้นทู
เฮ้ย ขึ้นรถได้ละ
ถอยมา ถอยมาถอยมา
นั่นไงต้นไม้ต้นไม้
เออต้นไม้เห็นละ ต้นไม้กับเนินนะต้นไม้กับเนินนะ
มันจะยิงกันปะ
มันพวกเดียวกันสองตัวน่ะใช่ปะใช่ใช่พวกเดียวกัน เจมเจมดักดักเนินนี้ก่อน
เอาไม่เคาะอ่ะตายแล้วสไนทุกหมดแล้วนะ
โอเคดันดันมาก่อนได้ป่ะ ถ้าดันดันมาดักหน้าน่าจะได้เปรียบป่ะทู
โอเค
เออ
ไปยิงดิต้นไม้อ่ะ
ไม่ต้องวัดสุดนะ ไม่ต้องวัดสุด
ไอ้ทุก แปะแปะตรงนั้นไปไว้มันเข้าต้นไม้เข้ามาเข้ามา ยืนเนินนี้ไว้ยืนเนินนี้ไว้ แอบไปเลยแอบไปเลยไปเลยไปเลย รอลูดรอลูดรอลูดแอบไปให้มันเข้าต้นไม้
เจมเจมเจมใจเย็นเจม
แอบแอบแอบโอ้โหมึงเล่นอะไรของมึงวะเนี่ย
จะวิ่งไปฝั่งโน้นนี้ไม่ทัน
เองไม่รอหลังเนินละก็บอกอยู่รอหลังเนิน โอ้ได้ปะสองตัวนั้นเหลือต้นไม้ในบ้านตัวเดียวในบ้านเดียวทูตายทูตายแอบหลังเนินเหลือบ้านตัวเดียวเอาเลยวิ่งชาร์จเลยวิ่งชาร์จเลย
ไอ้เหี้ย สวยสวยสวย
ก้มเจ็บยาแล้วไปเลย ซ้ายซ้ายระวังซ้าย โอเคชน
เฮียครับมีด้วยสัส
ไอ้เหี้ย
ถ้าเล่นน่ะต้องเป็นทีมไว้อย่าวิ่งลัดวิ่งแตก เอามันวิ่งมาละ
เอ้ยมุม
ยิงตีนได้ปะ
ไม่ได้
ออกขวาดิเอาขวาดิเล่นมุมขวาดิ ผมไม่ได้แล้วหมอกบีบ ตายแล้วยิงทะลุได้ปะ
ไม่ได้หรอ
ยืนรอเลยยืนรอเลย รอมันชาร์จอะระเบิด รอรอรอ ออกขวาขวาระเบิด เรียบร้อย โอเคกูช่วยมึงได้แค่นี้แหละ
เออ